เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาไว้ว่าตอนนี้ช่องชื่อพูดไปเรื่อยนะ โอเค พูดไปเรื่อย .exe ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Blade and Sorcery วันนี้ผมจะมารีวิวเกมนะว่าเกมนี้มันดีแค่ไหน ดูกราฟิกที่สมจริง ตรงนี้ของผมสิ นี่กราฟิกที่สมจริง มีมือที่สามารถขยับได้ ซึ่งเกม Blade and Sorcery เป็นเกม VR นะครับผมต้องใช้ VR ในการเล่นเท่านั้นไม่งั้นไม่สามารถเล่นได้ โอเค คือ ผมจะมาพูดว่าเกมนี้มันเป็นยังไง คืออย่างแรกคือเกมมันก็มีสิ่งที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับสิ่งที่เรียกว่าโหมดเนื้อเรื่องคือโหมด Crystal Hunt นะ คือทุก 5,000 ปีมันจะมีการอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ทำให้มีคริสตัลที่มันมีเวทมนต์เกิดขึ้นมา แล้วทีนี้ ก็จะมีหลายเผ่าพันธุ์หลาย faction เนี่ยพยายามแย่งคริสตัลเหล่านั้น มันมีมากมายเลยทุกคน แล้วก็ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ซึ่งเราก็ต้องเป็นไอ้ขี้ขโมยไปขโมยคริสตัลของพวกเขานะ เพื่อมาอัพพลังให้ตัวเอง แล้วพวกเราก็จะแข็งแกร่ง พอเราแข็งแกร่งเราก็จะทรงพลัง แล้วก็สู้กับโกเลม ใช่ เดี๋ยวผมขึ้นรูปโกเลมให้ดู โปเชะเดี๋ยวผม โอ้โห พูดแล้วกูต้องรู้สึกท้อขนาดนี้วะ เดี๋ยวผมเอารูปตอนที่ผมสู้กับโกเลมให้ดูด้วยโฮโช โอเค ซึ่งหลักๆเกมนี้ก็จะมีระบบหลายระบบ เช่นระบบ combat เอ้ย อย่างนี้ได้นะทุกคน ฮุกโอ้ย โอเค แล้วก็สามารถ spawn enemy ได้ แล้วก็มีดาบให้เลือก และอีกยังสามารถลง mod ได้อีก ไม่ต้องบอกก็รู้มันคืออะไร นี่คือดาบใหญ่ และอันนี้คือมีดโยน อยู่ตรงนี้ เราสามารถจับมา เวี่ยงได้ เช่นกัน ชวิง จริงๆ เราจะมาดูระบบ combat ด้วยการใช้มือเปล่า ซึ่ง แน่นอนถ้าเราใช้มือเปล่าคู่ต่อสู้เราก็ควรใช้มือเปล่าเช่นกัน เพื่อความไม่โกงเกินไปนะทุกคน เราจะมาสู้กันแบบหนึ่งหนึ่งลูกผู้ชาย แล้วทีนี้เราก็ต้องรอเขาเดินมาหาเรา เราไม่รู้ว่าเขาจะเดิน โอ้ยเหี้ยตกใจหมด หยุดเพื่อน เราต้องคำรับ บอกว่าคำนับกันก่อนเพื่อน โอเค เรามาต่อยกันเถอะเพื่อน มาผมพร้อมละตั้งการชุบชุบชุบ มาได้ยัง
And I wonder if you know what it means.
นี่ แล้วก็เขาคือคนที่สอง ซึ่งแน่นอนว่าผมเป็นคนธรรมดา ไม่มีอุปกรณ์ enchantment หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แน่นอนว่าผมคงไม่มีพลังของซานเดวิดแทนหรอก ใช่ไหมล่ะเพื่อน แน่นอนอยู่แล้ว มันก็จะประมาณนี้ทุกคน การต่อสู้นั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่น โอ้ย เราสามารถทำการ eject คือจริงๆแล้วที่ทุกคนเห็นเนี่ย อันนี้คือหุ่นยนต์ด้วยทุกคน ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ อันนี้คือหุ่นยนต์ เราสามารถ แยกประกอบส่วนหุ่นยนต์ได้ ประมาณนี้ทุกคน ซึ่งเราจะไม่มองเยอะนะ เพราะว่าถ้าลง TikTok ไปหรือ YouTube ไปผมว่าผมโดนแน่เลยวะ ไม่เหลืองก็แดง โอเคทุกคน ต่อมาเรามาดูระบบ combat ด้วยอาวุธกัน ซึ่งผมยังไม่ได้โชว์ให้ทุกคนเห็นว่า ระบบ combat ด้วยอาวุธนั้นมันเป็นยังไง What the fuck is that bro? โอ้ hell นะ ใครก็ทิ้งของอะไรไว้แบบนี้เนี่ย โอเค เราจะมาดูกันทุกคน มันก็จะมีอาวุธมากมายให้เลือกสรร นายควรจะรอนิ่งๆก่อน มารยาทเพื่อน แน่นอนว่า เดี๋ยวนายไปรอฝั่งนู้นนะ ฉันจะส่งนายไปอย่างนิ่มนวล อาจจะ ไม่มีคนกวน ก็จะมีดาบมากมาย ในนี้ดาบจักรวรรดิก็จะมีหลายอย่าง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น ดาบเล็ก โบราณ นี่ รีวิวเกมเนี่ย มันคือการรีวิวเกม โอเคทุกคนคือตอนเนี้ยผมก็กำลังจะ ให้ทุกคนได้เห็นว่าดาบอันเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งแน่นอนว่า ผมอาจจะให้ทุกคนดูไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีระบบเวทมนต์หรือ Magic เราสามารถนำ Magic หลายๆอย่างมาผสมผสานได้แตกต่าง เที่ยวนะ เราจะพามาดูพลังไฟก่อน โชโชโช โอเค คือพลังไฟเราสามารถปล่อยไฟบอลไปได้ อย่างนี้ทุกคน โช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  แบบนี้เลย อุ้ย ตกใจมาทีหลังมาให้สู้ไม่เสียงหน่อยเพื่อน เรียกหน่อยก็ได้ โอเค ทุกคนผมจะพามาดูพลังอีกพลังหนึ่งค่อนข้างเหมือนพลังของ Ghost Rider นะ แต่ว่ามันไม่ได้มองเข้าไปในตาเพียงแค่เราสัมผัส ประมาณนี้ทุกคน เราจับคอดีกว่านะ โอเค พอเราจับคอเสร็จ เราก็แค่ไล่เวทมนต์ใส่เขาเลย ก็คือเราจะไม่ได้ไล่ผ่านตัวกลางแบบนี้ แต่เราไล่ไปที่ตัวเขา แบบนี้ไงทุกคน แล้วตัวเขาก็จะลุกไหม้เป็นธรรมชาตินะ เพราะว่าเวลาไฟมันติดเนี่ย มันก็จะไหม้เป็นธรรมดา ซึ่ง หน้าตาเขาก็ดูค่อนข้างไม่ค่อยเจ็บปวดนะ เขายังสามารถอยู่ได้ปกติจะอยู่ได้ประมาณสัก 10วิหรือยังนะเพื่อน พอสักพักปุ๊บตัวเขาก็จะค่อนข้างแข็ง แล้วก็ ตัวแตกค่อนข้างง่าย ไม่เจ็บปวดเลยใช่ไหมล่ะ บอกฉันทีว่านายไม่เจ็บปวดเพื่อนบอกผมที
แล้วมึงเป็น
หน้านายดูค่อนข้างปกติเป็นธรรมชาติมากเลย นายนี่มันน่าทึ่งจริงๆเลยเพื่อน ซึ่งเราก็สามารถไล่ก็คือเขานี่ก็เป็นอาสาสมัครที่ดีนะ มาด้วยความเต็มใจ เราสามารถชาร์จพลังไว้ที่มือแล้วก็ดันออกไปได้เลยเหมือนว่ากระแทกออกไปเป็นคลื่นอย่างนี้นะ แต่ถ้าเราปล่อยออกไปอย่างนี้มันก็จะเป็น fireball ซึ่ง คลื่นมันก็ปล่อยแล้วก็กระแทกโอ้โห What the fuck อีกันตัวแข็งเก่ง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
รอก่อนเพื่อนใจเย็นๆแล้วเรามาโชว์ fireball ให้ทุกคนดูดีกว่า ประมาณนี้ทุกคน fireball แล้วก็จะทำ damage เผาแล้วจะกลายเป็นขี้เถ้าแบบเพื่อนคนนี้ ซึ่งเพื่อนตอนนี้ตัวแข็งไปแล้วนะ อันนี้ก็กำลังแข็งเหมือนกันก็ประมาณนี้นะสำหรับ fireball แล้วก็จะมีเวทมนต์ฟิวชั่นหรือการ ใช้เวทแบบใหญ่ก็คือเราจะไล่เวทสองข้างเอามารวมกันเหมือน สารพัดของจุกจิกนะเหมือน Powerpuff Girl แล้วก็ปล่อยออกไปเบาๆ ผมว่าเขายังสบายดีอยู่เลยนะไม่น่าเป็นไรมาก โอเคเรามาพูดถึงเรื่อง mod กันต่อดีกว่า mod ของเกมนี้ก็จะมีหลายอย่างซึ่งที่ผมยกตัวอย่างมารอบนี้คือวิลทัมก็จะมาเป็นชาววิลทัมที่ยังบินไม่ได้แล้วกันนะและนี่จะเป็นส่วนสุดท้ายของคลิปนี้ ซึ่งเราจะมาทำให้ดูว่าความแข็งแรงของชาววิลทัม 1% นี่มันมากแค่ไหน เพื่อน นายกำลังจะได้ไปอวกาศ ดีใจด้วย นายดีใจใช่ไหม ตอบผมสิ ใช่นายดีใจ แน่นอนแน่นอนโอเค เอาล่ะ ผมจะพาคุณ take off เอาล่ะเพื่อนนาย พร้อมนะ ไปเลย